เข้าสู่ช่วง Perspective นะครับช่วงที่เราจะนำประเด็นร้อนและก็ประเด็นที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้ได้รับฟังกัน ในวันนี้นะครับประเด็นหนึ่งเลยที่เราจะมีการพูดคุยกันก็คือเรื่องของโครงการบางโครงการนะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นการสร้างความเสียหายให้กับรัฐนะครับในที่นี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับเมื่อสร้างความเสียหายให้กับรัฐแล้วเนี่ยประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือว่าทั้งรวมทั้งประเทศนั้นใครเป็นผู้ได้ประโยชน์ แต่ว่าเราพูดถึงว่าการสร้างความเสียหายให้กับรัฐในครั้งนี้ ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับและก็จะต้องรับผิดชอบใน พิจารณากันอย่างไรมีกรอบอยู่เท่าไหร่นะครับวันนี้อาจารย์ศิโรตม์จะนำประเด็นนี้มาวิเคราะห์ให้ได้รับฟังกันครับสวัสดีครับอาจารย์ศิโรตม์ครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าเรื่องกรณีนโยบายจำนำข้าวที่คุณยิ่งลักษณ์ทำเนี่ยนะครับ
ครับ
มีฝั่งหนึ่งซึ่งรู้สึกว่ามีความเสียหายกับรัฐแล้วก็บอกว่าตัวเลขความเสียหายนี่ประมาณ 700,000 ล้านนะครับแน่นอนว่าในแง่วิชาการในแง่ข้อมูลในแง่ตัวเลขมีการตั้งคำถามมากว่าการประเมินความเสียหายของโครงการจำนำข้าวเนี่ยประเมินอย่างถูกต้องหรือเปล่าเช่นตัวเลข 700,000 ล้านเนี่ยนับยังไงหักข้าวที่อยู่ในสต็อกไปแล้วหรือยังแล้วถ้าข้าวที่อยู่ในสต็อกซึ่งอ้างว่ายังขายไม่ได้เนี่ยทำให้รัฐเสียหายแล้วบังเอิญในวันข้างหน้าข้าวจำนวนนั้นขายได้ขึ้นมาเนี่ยยอดความเสียหายโดยรวมมันก็ควรจะลดลงด้วยเพราะฉะนั้นในการประเมินความเสียหายมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มีความสลับซับซ้อนนะครับทีนี้เนี่ยโอเคสมมติเชื่อก่อนว่าฝ่ายที่อยากจะดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ฝ่ายซึ่งอยากจะฟ้องแพ่งกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกต้องคือมีความเสียหายประมาณ
ฮะ
700,000 ล้านเนี่ยก็มีคำถามต่อมาอีกว่า 700,000 ล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องคุณยิ่งลักษณ์โดยตรงเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าพอไปไล่ดูตัวเลขเนี่ยเป็นความเสียหายซึ่งเกิดในช่วงคุณยิ่งลักษณ์เป็นเนี่ยถ้าถือว่าเป็นความเสียหายเนี่ยนะซึ่งผมไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับก็ประมาณ 500,000 ล้านนะครับทีนี้เรามาดูตัวเลขแบบนี้กันก่อนว่าในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเคยมีการฟ้องร้องเคยมีการดำเนินคดีกับผู้บริหารนโยบายสาธารณะต่างๆที่ทำให้เกิดความเสียหายทางการเงินหรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันมีอย่างน้อยอยู่ 2-3 เรื่องซึ่งมีความคล้ายคลึงกันนะครับเรื่องที่1เนี่ยคือกรณีปรสเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งหลายคนคงจะลืมไปแล้วแต่แน่นอนว่าหลายคนจำเรื่องนี้ได้ดี
จำได้ดีฮะ
นะครับเพราะว่าเป็นกรณีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี
ครับ
2540 นะครับในรัฐบาลในเวลานั้นก็มีการตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อปฏิรูปสถาบันการเงินเรียกย่อๆปรส
ปรส
คนที่เกี่ยวข้องก็มีคุณชวนหลีกภัยนะครับมีคุณธารินนิมมานเหมินมีคุณอมเรศศิลาอ่อนเป็นประธานนะครับปรสในหน้าที่ในเวลานั้นคือประเทศไทยเนี่ยถังแตกนะครับก็จำเป็นต้องเอาสินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยมาขาย
ของสถาบันการเงินต่างๆที่ไปค้ำไว้เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ 56 แห่งเนี่ยมาขายแล้วก็เกิดประเด็นว่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีแต่ในการจัดตั้งปรสเนี่ยเอาสินทรัพย์ทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมาขายเลหลังรวมๆกันเพราะฉะนั้นมีคนประเมินว่าสินทรัพย์ทั้งหมด56 แห่งเนี่ยมูลค่าจริงๆมัน 800,000 ล้านบาทแต่ขายจริงเนี่ย
ครับ
200,000 ล้านนะครับขายจริง 200,000 ล้านแปลว่าอะไรแปลว่าของดีๆกับของไม่ดีรวมกันเนี่ยมูลค่าจริงๆเน็ตๆเลยเนี่ย 800,000 ล้านคุณไปขาย 200,000 ล้าน คำถามคือคนขายเนี่ย คุณขายยังไง
อืม
ขายของที่มันมูลค่ารวมกัน8แสนล้านไปในราคา2แสนล้านเงินที่ควรจะเข้ารัฐหายไปทันที6แสนล้านอันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ความเป็นข้อเท็จจริงเรื่องตัวเลขคำถามคือปลสควรจะต้องรับผิดชอบไหมผมแน่นอนว่าถ้าเทียบกับมาตรฐานในกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคนก็จะบอกว่าต้องรับผิดชอบสิ
กับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะฮะ
ใช่เพราะจำนำข้าวเนี่ยชาวนาได้ประโยชน์เงินไปที่ชาวนาคุณบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบ
ครับ
กรณีปลสเนี่ยเอาทรัพย์สินดีๆของบริษัทเอกชนในไทยไปขายให้ฝรั่งคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากคนไทยบางกลุ่มซึ่งรู้ว่า
อืม
ไปหากินกับฝรั่งยังไงอันนั้นอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ก็คือไปซื้อต่อกับฝรั่งต่ออะไรเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเนี่ยแถมประเทศชาติเสียรายได้ที่คุณจะได้อีก6แสนล้านเนี่ยควรจะต้องมีคนรับผิดชอบปรากฏว่าทุกคนก็รู้ว่าปลสคดีหมดอายุความไปเฉยๆไม่มีการดำเนินคดีมีดำเนินคดี2กรณี
ครับ อืม ครับ
กรณีของคุณอมเรศศิลาอ่อนนะครับซึ่งก็ ศาลก็ตัดสินว่าให้ มีเรื่องการปรับการอะไรประมาณ 20,000 บาทซึ่งไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรแล้วเมื่อไปถึงศาลอุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์ก็บอกว่าไม่มีมูล
ครับ
ไม่จำเป็นต้องชดใช้อะไรอันนี้คือข้อเท็จจริงนะฮะ6แสนล้านที่รายได้ของประเทศเสียไปเนี่ยเมื่อไปถึงศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์บอกว่าไม่ต้องดำเนินคดีกับคุณอมเรศศิลาอ่อน
เกือบ 20 ปีนะฮะคดีนี้
นะครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้6แสนล้านแล้ว6แสนล้านเนี่ยเป็นมูลค่าซึ่งเมื่อเทียบกับงบประมาณของประเทศไทยในปี 2540 นะฮะซึ่งถ้าเอาตัวเลขนี้มาปรับอัตราเงินเฟ้อหมุนไปหมุนมาให้เทียบกับอัตราค่าเงินปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบัน
มูลค่ามันอยู่ที่ประมาณ1ล้านล้าน นะฮะเพราะฉะนั้นความเสียหายนี่มหาศาลมากอันนี้เป็นความเสียหายจริงๆ6แสนล้านที่ประเทศควรได้เนี่ยไม่ได้แล้วฝรั่งได้ไป
ครับ ครับ
จบโดยการที่ไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไร
ครับ
นะฮะ อันที่สองคล้ายๆกัน กรณีคุณเริงชัย ลมกานนท์อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติในช่วงนั้น
ครับ
นะครับช่วงนั้นก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแน่นอนว่าเป็นปี 40 คล้ายๆกันนะครับคุณเริงชัยเนี่ยไปพูดง่ายๆคือไปค้าเงินนะครับเพราะว่าช่วงนั้นต้องทำสงครามการเงินกับต่างประเทศนะครับที่มันวุ่นวายมากแล้วก็ต้องพยายาม
ปี 40เนี่ยนะฮะ ครับ
จะพยุงค่าเงินบาทของไทย
คือเรา fix ค่าเงินเราไว้กับค่าเงินของดอลลาร์ใช่ไหมฮะในสมัยนั้น
ใช่ครับใช่ครับนี่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณ 1.8 แสนล้านนะครับ แน่นอนว่าการคลังมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยไปฟ้องคุณเริงชัยจะให้คุณเริงชัยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหาย 1.8 แสนล้านซึ่งผมคิดว่าผิดนะครับผู้บริหารนโยบายทำตามนโยบายเนี่ยแล้วมันเกิดความเสียหายเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้ประเทศเสียหายแน่นอนแต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอยากจะปัดความผิดของตัวเองไปที่ผู้ว่าไปฟ้องผู้ว่า 1.8 แสนล้านให้ผู้ว่าเริงชัยจ่าย
อืม ครับ
คดีสู้มาถึงศาลอุทธรณ์ศาลแพ่งบอกให้คุณเริงชัยจ่าย 1.8 แสนล้าน พอมาถึงศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์บอก ไม่ต้องจ่าย
อืม
เหตุผลที่ไม่ต้องจ่ายเนี่ยถือว่าฟังได้
ครับ
ศาลวินิจฉัย2ข้อฮะข้อที่1คือความผิดเนี่ยมันเป็นความผิดทางนโยบายไม่ใช่เป็นความผิดที่คุณเริงชัยเนี่ยต้องการให้มันเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นจะบอกว่าคุณเริงชัยต้องมารับผิดทางแพ่งชดใช้เนี่ยมันไม่ได้
อืม ครับ
อันที่2คือศาลอุทธรณ์วินิจฉัยต่อว่าในการตัดสินใจ จะทำธุรกรรมทางการเงินของแบงก์ชาติเนี่ยคุณเริงชัยไม่ได้ทำคนเดียว การตัดสินใจเป็นการตัดสินใจขององค์คณะผู้บริหารแบงก์ชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเชื่อว่ามีความเสียหายและต้องมีคนรับผิดเนี่ยการตัดสินใจเป็นของคณะผู้บริหาร แต่ทำไมเมื่อจะรับผิดหาผู้รับผิด แพะถึงกลายเป็นคุณเริงชัย
เพียงคนเดียว
ศาลอุทธรณ์บอกไม่มีมูลทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากสองกรณีนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างนึงก็คือว่าเวลาพูดถึงความเสียหายของรัฐเนี่ย
ครับ
บางคดีมีความเสียหายตัวเงินจริงๆ อย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่นปลสเนี่ย
ครับ
รัฐเสียประโยชน์ประเทศชาติเสียประโยชน์600,000 ล้าน จบที่ศาลอุทธรณ์บอกไม่มีอะไร แล้วกันไป กรณีแบงก์ชาติเนี่ยผมคิดว่าก้ำกึ่งว่ารัฐเสียประโยชน์หรือเปล่าเพราะมันเป็นช่วงที่การต่อสู้เรื่องค่าเงินมีความจำเป็น
ครับ
แล้วแบงก์ชาติเลือกนโยบายที่จะปกป้องค่าเงิน จนเกิดการขาดทุน แต่ถามว่าการขาดทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผู้ว่าต้องรับผิดชอบไหมเนี่ยผมคิดว่าอันนี้พูดยากนะครับเพราะว่าเขาก็ทำไปโดยความคิดว่าประเทศจำเป็นจะต้องปกป้องค่าเงินไม่ให้ค่าเงินมันอ่อนแอเกินไปนะครับแต่ในสุดศาลก็จบลงด้วยกันไม่ดำเนินคดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับกรณีของคุณเริงชัย 1.8 แสนล้านเนี่ยนะครับฟังดูเหมือนไม่เยอะนะครับเมื่อเทียบกับเรื่องจำนำข้าวนะครับแต่ 1.8 แสนล้านเนี่ยเกิดขึ้นในปี 40 ซึ่งปีนั้นทั้งปีเนี่ยนะครับประเทศไทยมีงบประมาณของประเทศเนี่ยนะครับ1ล้านล้านบาท 1.8 แสนล้านเนี่ยคิดเป็นตัวเลขง่ายๆคือประมาณ2แสนล้านนะครับเงินที่ขาดทุนจากการค้าเงินการทำ swap เนี่ยนะครับ ประมาณ20%ของงบประมาณประเทศทั้งหมดในปี 2540 นะครับถือว่ามหาศาลมาก เทียบกับเรื่องจำนำข้าวถ้าถือว่าโครงการจำนำข้าวมีความเสียหายเนี่ยนะฮะความเสียหาย7แสนล้านเนี่ยเป็นของรัฐบาลเก่าประมาณ1 จุดล้านกว่าๆเป็นของสมัยคุณยิ่งลักษณ์5ล้านกว่าๆในช่วงเวลา3ปี นะครับเงินทั้งหมดเนี่ยกองรวมกันแล้วเมื่อเทียบกับงบประมาณของประเทศเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ย ขาดทุนประมาณ5% ของงบประมาณของประเทศ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการจะนำเสนอในวันนี้อาจารย์พยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นถึงโครงการรับจำนำข้าวหนึ่งละ
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกับอดีตที่ผ่านมาอย่างคดีปรสแล้วก็การค้าเงินของไทยเราอาจารย์ต้องการจะแสดงให้เห็นอะไรฮะให้เห็นถึงเรื่องของมาตรฐานหรือว่าอะไรฮะ
ครับ ถูกต้องครับคือถ้าเกิดเราบอกว่ามันมีการเสียหายจากการดำเนินนโยบายแล้วคนที่บริหารนโยบายต้องรับผิดชอบเนี่ยก็ไปไล่เรียงดูปรากฏว่าเวลามันมีความเสียหายจากงบประมาณเนี่ยประเทศเราไม่เคยมีมาตรฐานว่าผู้บริหารนโยบายต้องรับผิดชอบ
ครับ
ซึ่งถูกแล้วว่าไม่ควรมีเพราะเขาบริหารตามนโยบายสาธารณะซึ่งมันเป็นพันธะที่รัฐบาลต้องทำตามนโยบายเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความเสียหายจะบอกว่าต้องมีความรับผิดชอบทางแพ่งเนี่ยในสุดก็ จะให้ทำยังไงอย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์นโยบายจำนำข้าวเป็นนโยบายที่ประชาชนเลือกแล้วรัฐบาลก็แถลงนโยบายต่อสภาเพราะฉะนั้นรัฐบาลมีพันธะที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายที่ประชาชนต้องการรวมทั้งปฏิบัติตามพันธะที่สภาให้ไว้ถ้าเกิดบอกว่ารัฐบาลที่ทำตามนโยบายที่ประชาชนต้องการกับทำตามที่สภารับรองผิดเนี่ยหมายความว่าเรากำลังบอกว่าต่อไปนี้รัฐบาลที่ดีคืออย่าทำตามมติของสภาอย่างนั้นหรือ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าถ้ามันมีสภามีเสียงของประชาชนเขาต้องการนโยบายเนี่ยแล้วมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีการลงโทษด้วยการดำเนินคดีค่าเสียหายหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าถ้าดูมาตรฐานที่ประเทศเราทำเนี่ยมันไม่มีนะครับเมื่อมันไม่มีในกรณีอื่นๆเนี่ยถ้าคุณมาใช้ในเรื่องแบบนี้กับกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยความรู้สึกว่าความประเทศนี้ยังมี2มาตรฐานมันก็จะไม่จบสิ้นไปนะครับทีนี้ผมคิดว่าคนซึ่งพยายามจะบอกว่าจำนำข้าวมันมีความเสียหายเนี่ยอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณพูดว่าจำนำข้าวมันมีความเสียหายประเทศขาดทุนอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคุณเอามุมมองแบบพ่อค้ามาใช้ รัฐบาลไม่ใช่พ่อค้ารัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่ค้ากำไรกับประชาชนเงินที่ใช้ในการจำนำข้าวทุกบาททุกสตางค์ที่คุณบอกว่าประเทศเสียไปกองกลางเสียไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ชาวนามีการ์ตูนของคุณเซียอันนึงอยากให้ดูฮะดูแล้วจะเข้าใจความขัดแย้งเรื่องนี้ทั้งหมดเลยก็คือว่าบางทีคนที่อยากล้มนโยบายจำนำข้าวหรือไม่ชอบคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณลืมไปเรื่องนึงว่างบประมาณที่ทำเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเงินมันไปอยู่ที่ชาวนาอันนี้คือการ์ตูนของคุณเซียนะฮะ
ครับ
มีภาพของผู้ชายหน้าตาใส่แว่นหน้าตาดุดันเหมือนแดร็กคูล่า
ฮะ
นะครับทำท่าว่า
โมโหเนี่ยนะฮะ
ให้คลังฟ้องเรียกเงิน6 แสนล้านค่าเสียหายจากจำนำข้าวแล้วก็มีคนแต่งตัวเหมือนคุณยิ่งลักษณ์นะครับ บอกว่าโครงการจำนำข้าวยกระดับราคาข้าวพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวนาแล้วก็ ตัวการ์ตูนที่คล้ายๆคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเงินทั้งหมดอยู่กับพวกเขาค่ะ คือบางทีเนี่ยเวลาเราพูดว่ามันมีความเสียหายแล้วลืมไปไงว่านโยบายแบบนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายที่รัฐเนี่ย รับภาระแทนชาวนาในการขายข้าวในการเก็บข้าวมัน
แต่ผู้ที่ได้ประโยชน์คือชาวนา
ถูกต้องครับและผู้ที่เสียประโยชน์คือพวกพ่อค้าข้าวพ่อค้าคนกลางแล้วเราก็เห็นว่าเมื่อเลิกนโยบายนี้ไปเนี่ยชาวนาชีวิตแย่ลงหนี้สินภาคครัวเรือนในภาคเกษตรสูงขึ้นพ่อค้าคนกลางร่ำรวยขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดไม่ครบก็คือการตัดสินใจเลิกนโยบายนี้เนี่ยมันสร้างปัญหากับชาวนามันสร้างภาวะเงินฝืดในชนบทและมันทำให้พ่อค้าคนกลางรวยขึ้นแล้วการมองไม่เห็นเรื่องพวกนี้มันมาพร้อมกับการที่คุณพยายามจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับคุณยิ่งลักษณ์โดยที่คุณไม่เคยเรียกกับผู้บริหารนโยบายคนอื่นๆและเมื่อไปถึงชั้นศาลเนี่ยศาลก็ใช้เหตุผลแบบเดียวกันนี้ว่าการบริหารตามนโยบายสาธารณะผู้บริหารไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเพราะว่ามันเป็นความเสียหายทางนโยบายไม่ใช่ว่าเขาเสียหายในแบบที่จงใจจะทุจริตหาประโยชน์ส่วนตัวเพราะเอามุมมองแบบแพ่งมาใช้ในเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ครับ
หรือถ้าดูกรณีแบงก์ชาติกรณีผู้ว่าเริงชัยก็คือว่ามันเป็นการตัดสินใจเป็นองค์คณะเพราะฉะนั้นโทษคนคนเดียวไม่ได้
ครับ
ฟ้องแพ่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นในตอนนี้ของคุณยิ่งลักษณ์ทางการเมืองนั้นเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ถือว่าผิดไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าในทางแพ่งในทางอาญานั้นยังคงอยู่ในชั้นของกระบวนการของศาลอยู่
ครับ ครับ
ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์ศิโรตม์นะครับวันนี้พูดถึงเรื่องของมาตรฐานนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าในอดีตนั้นของเราก็เคยมีมาแล้วกับโครงการหลายๆโครงการเนี่ยนะครับ
ครับ